สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่องบ้านไร่ ชัยทองนะครับ ว่าเฮาก็เฮ็ดเป็นคลิปแรกนะครับ เป็นคลิปเริ่มต้นการเปิดตัวของช่องของเฮานะครับ ว่าเฮาปลูกอิหยังแหน่นะ เฮาเฮ็ดอิหยังแหน่นะครับ เพื่อเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ คนที่เคยปลูกแล้ว คนที่บ่เคยปลูก หรือมีประสบการณ์ที่จะแชร์ให้เฮาเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะมันดีหรือบ่ดีนะครับ ของเฮาก็มีทั้งดีทั้งบ่ดีคือกันครับ เฮาก็เฮ็ดหาไปเรื่อยๆคือกันนะครับ ไฮ่ของเฮาก็จะมีข้าว เฮาปลูกข้าว ปลูกบักพริก ปลูกกล้วยหอม กล้วยหอมทองปทุม แล้วก็จะมีมันนะครับ อ้อยเฮาก็เฮ็ด บักพร้าว เฮาปลูกกล้วยนี่กำลังขยายครับ แล้วก็จะมีทุเรียนนะครับ เพิ่งปลูก อ้อยครับ ปลูกหลายๆอย่างนะครับ ปลูกแบบผสมผสานนะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะพาไปเบิ่งว่าที่เฮาปลูกไว้มีอิหยังแหน่ เพื่อเป็นการเปิดโตว่าในสวนของเฮามีอิหยังแหน่นะครับ แชร์ประสบการณ์กัน ผู้ใดปลูกได้ดี ปลูกได้บ่ดี ปลูกแบบใดแล้วดี ปลูกแบบใดแล้วมีปัญหานะครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนไผนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นำนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นแปลงกล้วยกับพริกนะครับ นะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวน ต้นอาจจะสูงแน่นะครับ เพราะเฮาปลูกคู่กันกับกล้วยนะครับ <coughs> เฮาก็จะมีกล้วยหอมทองปทุม แล้วก็มีกล้วยไข่นะครับ ปลูกปนกันไปนะครับ กับบ่ให้พื้นที่ตรงกลางมันว่าง เฮาก็ยังมีปลูกต้นไม้ในแถวกล้วยก็จะมีเป็น มีมะม่วง มะยงชิด มีมะขามครับ มีหลายอย่าง เฮาปลูกต้นไม้ไว้ อีกหลายปีกว่าต้นไม้สิใหญ่ เฮาก็เก็บพวกนี้ก่อนครับ เก็บพริกกับ อาศัยว่ากล้วยกับพริกนี่เป็นรายได้ก่อนครับ ระบบน้ำเฮาก็จะวางเป็นระบบสปริงเกอร์นะครับ เฮาก็มีสปริงเกอร์เก่าเฮาอยู่แล้ว เป็นกล้วยไข่นะครับ ปลูกผสมผสาน อันนี้ก็จะเป็นต้นมะยงชิดนะครับ ได้กลายเป็นว่าฮ่มพริกฮ่มนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนนะครับ ที่เฮาปลูกครับ ตอนนี้ฝนตกดูนะครับ เป็นโรคใบด่างนะครับ เป็นไวรัส แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผลผลิตก็ยังดีอยู่ ก็พอได้เก็บ ตกนี่น่าจะเป็นเดือนแล้วครับ ตกทุกมื้อ อันนี้กล้วยไข่ของเฮาก็เริ่มออก เฮาบ่ได้ห่อครับ เพราะว่าเฮา ตอนนั้นถุงปุ๋ยมันเบิด อันนี้เฮาก็เริ่มสั่งถุงมาใหม่นะครับ ใบละ 5 บาท สั่งในช้อปปี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแหล่งน้ำของเฮาครับ อันนี้คือขุดเองครับ จ้างเขาขุด จ้างแมคโครมาขุดชั่วโมงละ 1,500 อันนี้ก็ปรับปรุงไปหลายเทื่อแล้วครับ เทื่อละ 10 ชั่วโมงนะ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำที่เฮาใช้อยู่นะครับ นะครับ ดันได้ไกลครับ 600 700 เมตรก็ดันได้ครับ เพราะว่าทดลองมาแล้ว อันนี้ใช้จริงใช้เองครับ อันนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ที่เฮาเอามาแล้วเฮาเอามาขยายเอง มีสองกอครับ แล้วเฮาก็ขยาย อันนี้เฮามักพันธุ์มัน ต้นบ่สูงปานใด แต่เฮาก็บ่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อิหยัง อันนี้เป็นนาของเฮา อันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ เห็นข้างหลังก็จะเป็นไผ่ ไม้ไผ่เลี้ยง ไว้กินหน่อ แล้วก็เอาต้นมันไว้ไปค้ำกล้วยค้ำหยังครับ ครับ นี่ก็เป็นมันครับ มันสำปะหลัง อันนี้จะเป็นพันธุ์ระยอง 90 ครับ ต้นใหญ่ อันนี้เฮาทดลองปลูกนะครับ ปีที่แล้วเฮาบ่ประสบความสำเร็จกับระยอง 90 แต่ว่าเฮาก็ยังเลย ยังคาใจอยู่ เฮาก็ยังปลูกไว้ อันนี้เป็นพันธุ์ 89 นะ เราปลูกแบบผสมผสานครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้า อันนี้แถวนี้เราปลูกทุเรียน แล้วก็จะมีมะเขือเปรี้ยวนะครับ หรือว่าเขือเคี้ยนี่แหละครับ ในระหว่างแถว สองแถวนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ แถวนี้ก็เป็นทุเรียนครับ แล้วก็วางระบบน้ำให้มันผสมผสาน อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมที่เราขยายครับ อันนี้ก็จะมีมะเขือเปรี้ยวครับ หรือว่ามะเขือเคี้ยนี่ครับ วางระบบน้ำ ก็ทดลองนะครับว่าถ้าเกิดปีนี้ถ้าเกิดมันได้ปริมาณที่หลายตันกว่าปกติ เพราะว่าเราให้น้ำให้หยังต้นไม้มันก็สิได้ อันนี้เป็นมังคุดครับ อันนี้เป็นบักไฟ